BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวใกล้เมือง ลงตัวทุกไลฟ์สไตล์ สอบถามเพิ่มเติม 089-610-6686
ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ปี 2022 ครับคุณผู้ฟังครับ EP แรกของปีกลับมาติดตามรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio กับผมดีเจหนึ่งเหมือนเดิม จากปีที่แล้ว ก้าวมาสู่ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีที่2แล้วละครับของรายการ BANDEE HATYAI ครับ จะบอกว่า นับบอกว่าปีที่2เต็มตัวก็ไม่ได้ครับแต่ว่าเริ่มต้นของปีใหม่ รายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ในรูปแบบของการนำเสนอข้อมูลดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านมาฝากคุณผู้ฟังชาวสมาร์ทก็จะมีตลอดทั้งปีเหมือนเดิมเลยครับ เวลาเดิมทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีเวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยงวันโดยประมาณนะครับในรายการ BANDEE HATYAI ที่มีข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลากหลายมุมมองมาให้คุณได้ติดตามฟังมาให้คุณได้รู้หรือว่าแม้แต่กระทั่งเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านเนี่ยมาให้คุณได้ฟังกันที่ Smart 104 สงขลานะครับผลิตรายการโดยบริษัท Smart Bomb จำกัดร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ BANDEE HATYAI by Smart Radio EP แรกของปี 2022 วันนี้ผมเกริ่นคร่าวๆไปตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วแล้วนะครับว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรเป็นหลักในช่วงของรายการนะครับนั่นก็คือวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของแบบบ้านยอดฮิตในปี 65 นะครับที่จะ ต้องบอกว่าจะได้รับเป็นกระแสในการสร้างและก็เป็นกระแสที่ตอบรับจากในส่วนของผู้ที่อยากจะมีบ้านมาดูกันว่าปีนี้เองเนี่ย สำหรับในส่วนของการสร้างบ้านในปี 2565 เนี่ยกระแสบ้านแบบไหนจะเป็นกระแสยอดนิยมบ้างกระแสบ้านแบบไหนที่จะเป็นกระแสที่เป็นความต้องการของตลาดบ้างครับและก็ผู้ที่อยากจะมีบ้านบ้างครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าบ้านเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับไม่ใช่แค่การอยู่อาศัยไปแล้วอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอาจจะเป็นพื้นที่สำหรับทุกคนเลยวันนี้เป็นที่เรียนออนไลน์เป็นที่ที่จะทำงานแบบ work from home ในสถานการณ์โควิด -19 เพราะฉะนั้นการจัดบ้านการเลือกบ้านหรือว่าแบบบ้านหรือว่าสร้างบ้านออกมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องตรงกับไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่อาศัยแน่นอนนะครับถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็ต้องตรงมากกว่า1คนบางครอบครัวหัวหน้าครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องทำงานแบบ work from home อาจจะต้องใช้สถานที่หรือว่าพื้นที่ ที่มีความส่วนตัวนิดนึงลูกอาจจะเรียนและก็ต้องเป็นพื้นที่ที่มีความส่วนตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องใช้สมาธิในเรื่องของการทำงานและก็เรื่องของการ การเรียนแบบออนไลน์ หรือว่าการแบบ work from home นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยสำคัญมาก แบบบ้านมีความสำคัญอย่างไรในการเลือกที่จะสร้างหรือว่าเลือกที่จะมีและจะตอบโจทย์การอยู่อาศัยของเราได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้เราจะมี 10 แบบบ้านยอดนิยมและก็เป็นแบบบ้านยอดฮิตในประเทศไทยมาฝากคุณผู้ฟังกันว่าเขามีแบบไหนบ้างที่กำลังได้รับความนิยมครับ แต่ถ้าวันนี้ใครที่บอกว่า 10 แบบที่ดีเจหนึ่งเอามาฝากเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกใจแนะนำเลยครับลองไปชมบ้านตัวอย่างและก็ชมโครงการกาญจนทรัพย์แกลนท่าข้ามมาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบของการอยู่อาศัยอย่างลงตัวโอบล้อมด้วยธรรมชาติและก็มีห้องนอนมีห้องให้ใช้งานได้เยอะเดินทางก็สะดวกสบายโครงการก็อยู่ในทำเลที่ศักยภาพมากน้ำไม่ท่วมด้วยนะครับที่กาญจนทรัพย์แกลนท่าข้ามนะครับวันนี้ตอบโจทย์พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วหรือว่าอยากจะได้ชีวิตแบบในเมืองพร้อมอยู่อาศัยเหมือนกันกับกาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรซ์โครงการในทำเลใจกลางเมืองตรงข้ามกับม.ราชภัฏซอย 13 ถนนกาญจนวนิชกาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรซ์ในราคา presale เริ่มต้น 4.29 ล้านบาทและโครงการติดถนนสายเอเชียกาญจนทรัพย์นาหม่อมก็พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วครับสนับสนุนช่วงรายการโดยโครงการกาญจนทรัพย์ครับ ที่พร้อมตอบโจทย์การอยู่อาศัยให้คุณในทุกไลฟ์สไตล์ครับ ขอบคุณกับโครงการกาญจนทรัพย์ด้วยนะครับในช่วงของชั่วโมงนี้ ดูแลรายการมาตลอดเลยตั้งแต่ปีที่แล้วมาและก็จะอยู่กับเราในปี 2565 ต่อไปครับ สนใจสื่อโฆษณาในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านครับโครงการตรวจบ้านก่อนเข้าอยู่หรือว่าอะไรต่างๆก็ตามแต่วันนี้คุณผู้ฟังสามารถสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลยครับ 0916426535 ในรูปแบบของ on air ออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มพร้อมกันสามารถติดตามฟังได้ทั่วประเทศครับ BANDEE HATYAI by Smart Radio วันนี้เราคงจะคุยกันที่ถึงเรื่องราวของ แบบบ้านยอดนิยมจากในส่วนของคนไทยแล้วกันนะครับแล้วในปีนี้เนี่ยแนวโน้มและก็ทิศทางเนี่ยจะเป็นไปในรูปแบบใดโดยคร่าวๆจากการจัดอันดับเนี่ยเขาบอกว่ามีโดยประมาณ10รูปแบบของแบบบ้านในปัจจุบันที่จะกำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับหลายคนอาจจะเคยผ่านตาหลายคนอาจจะเคยเห็น หลายคนอาจจะเคย เห็นรูปแต่ก็ยังไม่มั่นใจอะครับว่าแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบไหนเขาเรียกว่าบ้านแบบนี้เนี่ยคือเป็นสไตล์อะไรอะไรประมาณนี้วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังทุกคนไปรู้จักกันนะครับในหลากหลายเรื่องของตัวอย่างบ้านในแบบต่างๆครับบ้านยอดฮิตในประเทศไทยมีบ้านแบบใดบ้างที่กำลังได้รับความนิยมผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องผ่านตามาก่อนแล้วครับว่าอ๋อแบบนี้เคยเห็นที่นี่แบบนี้ยังไม่เคยเห็นบ้างวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกัน แบบแรกของบ้านในประเทศไทยที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเนี่ยผมว่าเห็นบ่อยเลยครับในหลายๆภาคเนี่ยก็ถือว่ามีให้เห็นกันแบบบ่อยครั้งเลยนั่นก็คือแบบบ้านเรือนไทยคุณผู้ฟังครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเคยได้ทราบมาก่อนว่าถ้านึกถึงบ้านเรือนไทยเนี่ยจะต้องสร้างจากอะไรจะต้องเป็นในรูปแบบใดบ้านเรือนไทยส่วนใหญ่อะก็ คือพูดง่ายๆว่า 70-80% พูดง่ายๆว่า 70-80% เนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้โอเคมันเป็นแบบเรือนไทยอ่ะแบบง่ายๆสบายๆนิยมการสร้างแบบไทยๆแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นไม้ในลักษณะประมาณนี้ครับ บ้านเรือนไทยก็บอกว่าเป็นบ้านที่หนึ่งเลยมีความสง่างามครับบ่งบอกถึงความเป็นไทยและก็เอกลักษณ์ของช่างไม้ได้อย่างสมบูรณ์แบบถ้าจากที่คุณผู้ฟังเห็นไหมฮะว่าบ้านเรือนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมีการสร้างด้วยการยึดในเรื่องของการสลักในทุกๆชิ้นไม้ไม่ว่าจะเป็นแม้แต่กระทั่งจุดที่เป็นจุดตอกตะปูนะครับไม้เนี่ยก็จะต้องมีความแข็งแรงสื่อถึงภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนได้ดีเรือนไทยนี่มีหลายแบบนะครับแบ่งออกเป็น4ภาคด้วยกันนะครับแต่ละภาคก็จะมีจุดเด่น ที่แตกต่างกันออกไปรวมถึง เรือนไทยนี่ก็จะมีการยกสูงหรือว่ามีใต้ถุนบ้านนะครับมีหลากหลายรูปแบบอันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านเรือนไทยปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการ ประยุกต์เพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับในส่วนของรูปแบบการสร้างอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบ้านเรือนไทยที่เห็นได้ชัดว่าในปัจจุบันเองเนี่ยมันก็มีเยอะแหละมันก็มีให้เห็นอยู่บ้างแต่ว่าเราก็เห็นว่ามันก็มีปริมาณลดน้อยลงไปเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของแบบบ้านเรือนไทยนะครับอันนี้เป็นแบบแรกของบ้านที่ ได้รับความนิยมทั่วทุกภาคอยู่แล้วครับเผื่อใครสนใจอยากจะได้เป็นแบบนี้ก็ลองดูฮะ มาต่อกันที่ แบบที่2ครับบ้านในแบบที่2ที่หลายๆคนเห็นอยู่ในรูปตอนนี้เนี่ยเขาเรียกบ้านแบบนี้ว่าบ้านแบบ โคโลเนียนครับบ้านแบบโคโลเนียนเนี่ยถือว่าเป็น บ้านที่ปัจจุบันเองเนี่ย ก็มีให้เห็นทั่วไปเหมือนกันนะครับสไตล์โคโลเนียนเนี่ยเป็นแบบบ้านแบบสไตล์ตะวันตกครับที่ในประเทศไทยได้รับอิทธิพลมาในช่วงของตั้งแต่ประมาณสมัยรัชกาลที่5ครับจนถึง รัชกาลที่6ทำให้อาคารในสมัยนั้นเนี่ยมีสไตล์แบบโคโลเนียนผสมผสานอยู่แม้ว่าจะไม่ 100% ตามตะวันตกก็ตามแต่ก็ได้มีการนำมาปรับใช้ในประเทศไทยครับ มีเอกลักษณ์ชัดเจนจนเรียกขานกันว่าตึกฝรั่งนะครับในสมัยนั้นลักษณะเด่นของบ้านก็คือมีระเบียงกว้างรอบบ้านมีเสา รองรับชายคาเรียงต่อเนื่องกันเน้นประตูทางเข้าซึ่งจะเป็นกึ่งอาคารนะครับมีการออกแบบแนวเส้นประตูหน้าต่างของบ้านให้เป็นระเบียบในแนวเส้นเดียวกันเป็นต้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์โคโลเนียนครับ ปีที่ผ่านมาสไตล์ colonial เองเนี่ยก็กลับมาได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็น ตึกหรือว่าเป็นประติมากรรมและก็เป็นย่านธุรกิจการท่องเที่ยวไปเลยก็ว่าได้นะครับในหลายๆจุดนะครับถ้าพูดถึงบ้านสไตล์ colonial นะครับ มาดูแบบต่อไปจากสไตล์ colonial เนี่ย จะเป็นแบบนี้คุณผู้ฟังฮะถือว่าหลายๆคนก็จะคุ้นหูคุ้นตากันดีครับในส่วนของบ้านในรูปแบบต่อไปเนี่ยถามว่าทำไมถึงหลายๆคนคุ้นหูคุ้นตากันดีเพราะว่าในรูปแบบนี้เขาเรียกว่า เป็นรูปแบบบ้านที่เราจะได้ยินกันติดหูเลยก็ว่าได้หรือว่าคุ้นปากในการพูดจะสร้างบ้านอยากจะได้รูปแบบโมเดิร์นครับอยากจะได้รูปแบบแบบโมเดิร์นบ้านในรูปแบบโมเดิร์นเนี่ยก็มีหลากหลายเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมก็เอาบางส่วนมาให้ดูจากรูปเนี่ยก็จะเป็นบ้านแบบสไตล์โมเดิร์นที่ถือว่าปัจจุบันเองเนี่ยก็ได้รับความนิยมจากการสร้างเหมือนกันได้รับอิทธิพลมาจากช่วงของยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมใน ทศวรรษที่ 18 ซึ่งช่วงนั้นเองเนี่ย เน้นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุดครับดังนั้นจึงมีการลดทอนการตกแต่งที่ไม่จำเป็นออกไปเพื่อเป็นการลดการใช้วัสดุ ให้เกิดประโยชน์ที่สุดจึงเกิดมาเป็นสไตล์ที่มีความเรียบง่ายตามโครงสร้างมีความสวยงามเกิดจากความพอดีเน้นพื้นที่ใช้สอยเน้นในเรื่องของทำให้โครงการต่างๆที่ต้องบอกว่า มักจะนำสไตล์โมเดิร์นมาใช้เนี่ย ก็จะมีการผสมผสานโมเดิร์นแนว luxury หรือผสมผสานกับธรรมชาติหรือความสดใสเป็นต้นนะครับแล้วก็กลายเป็นที่ต้องการของตลาดบ้านในปัจจุบันเหมือนกันนะครับในรูปแบบของสไตล์โมเดิร์นเองนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ที่เน้นสร้างแบบสไตล์โมเดิร์นจอดรถได้2คัน3คันเหมือนอย่างในรูปที่หลายๆคนเห็นในส่วนของไลฟ์สดตอนนี้ถ้าใครดูไลฟ์สดนี้ก็จะเห็นรูปแบบบ้านไปด้วยครับ มาดูกันต่อที่ แบบถัดไปครับ แบบนี้เนี่ยหลายคนก็จะคุ้นชินกันอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับว่าในปัจจุบันเองเนี่ยบ้านแบบนี้ก็กลับมาได้รับความนิยมกันเหมือนกันนะ ทรงบ้านแบบนี้เนี่ยเรียกบ้านแบบนี้ว่าบ้านสไตล์ปั้นหยาครับ บ้านสไตล์ปั้นหยาได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกสมัยประมาณรัชกาลที่5ครับแบบบ้านสไตล์ปั้นหยามีลักษณะเด่นก็คือหลังคาจะมี4ด้านและก็จะเป็นรูปแบบหลังคาก็จะเป็นแบบลาดเอียงต่อกันทุกด้านเหมือนเป็นแบบพีระมิดนะครับคุณผู้ฟังไม่มีหน้าจัวในไทยนิยมทำบ้านสไตล์นี้เป็นอย่างมากครับนิยมทั้งแบบที่ผมให้ดูอยู่ตอนนี้เลยและก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับก็ถือว่าปัจจุบันเองเนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างมากข้อดีของบ้านทรงสไตล์ปั้นหยาเขาบอกว่ามีความทนมีความทนแดดทนลมได้ดีแล้วก็มันจะไม่ค่อยร้อนด้วยนะบ้านสไตล์แบบนี้ครับ ถือว่าเป็นบ้านที่ ปัจจุบันเองก็มีให้เห็นเยอะนะถ้าสร้างบ้านแบบบ้านเดี่ยวที่มีที่ดินอยู่แล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะสร้างในพื้นที่ที่มี สวนรอบบ้านบวกด้วยทรงสไตล์ปั้นหยาเนี่ยเข้าไป adapt ผสมผสานก็ได้รับความนิยมอย่างพอสมควรเหมือนกันครับ อันดับที่5ครับเบรกแรกนี่ผมพาไปที่อันดับที่5ของบ้านที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันในปัจจุบันบ้านในแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นแบบคุ้นตาชินตา หลายคนอาจจะเรียกว่าบ้านสไตล์ loft ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยชื่อเต็มๆของบ้านสไตล์นี้เนี่ยชื่อก็คือ Industrial Loft ครับ ไม่ใช่แค่ loft อย่างเดียวนะเป็น Industrial Loft ครับ Industrial Loft เนี่ยก็ถือว่าเป็นการผสมผสานของความเป็น loft ครับมาจากหลังยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมของแถบประเทศตะวันตกครับมีการขยายตัวของโรงงานไปยังชานเมืองจึงทำให้โรงงานที่ยังอยู่ในเมืองร้างนักออกแบบก็จึงมองเห็นความสวยงามในความดิบของโรงงานหรือพูดง่ายๆครับความดิบของเป็นความเป็น loft ก็ได้มีการดัดแปลงโรงงานให้เป็นเหมือนสตูดิโอรวมถึงเป็นที่อยู่อาศัยดังนั้นเสน่ห์ของสไตล์ loft ก็คือการตั้งใจให้พื้นผนังหรือว่าฝ้าเพดานเนี่ยก็มีความดิบไม่ปรุงแต่งไม่มีลวดลายและก็โครงสร้างของผิวหนังวัสดุ หรือของผิววัสดุหรือเหล็กที่มันมีอยู่ครับไม่ต้องตกแต่งครับแต่มันทำให้แบบเกิดความสวยงามแทนฝ้าเพดานค่อนข้างจะสูงโปร่งครับปัจจุบันเราจะเห็นสไตล์นี้เนี่ยเป็นทั้งที่อยู่อาศัยและก็ดัดแปลงเป็นโรงงานหรือว่าโกดังเก่าย่านเมืองต่างๆหรือว่ามาทำเป็นคาเฟ่มาทำเป็นร้านอาหารเป็นจำนวนมากเลยถามว่าปัจจุบันเองเนี่ยบ้านแบบ Industrial Loft เนี่ยก็จะเป็นแบบถูกทำให้เป็นร้านอาหารมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็จะเห็นได้ชัดว่าอ๋อทำเป็นแบบร้านอาหารอะไรประมาณนี้เยอะในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าได้รับความนิยมสูงเหมือนกันนะครับ อันดับที่5แล้วก็ ก่อนจะเบรกกันอีกนิดนึงเนี่ยผมพาไปดู อันดับที่6ที่ ถือว่า ในปัจจุบันเองเนี่ยเราก็จะเห็นเยอะเหมือนกันในบ้านเราอะครับแต่ว่าก็จะมีเป็นบางภาคไปแทบจะไม่ได้มีทุกภาคครับถ้ามีในพื้นที่ภาคใต้หลังนึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่า ทรงนี้เองเนี่ยจะเรียกว่าทรง บาหลีครับ บ้านทรงบาหลีเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมในพื้นที่ภาคใต้เท่าไหร่นะผมว่าถ้ามองจากภาพรวมครับสไตล์บาหลีหรือว่าหลายๆคนเรียกว่าเป็นสไตล์รีสอร์ทฮะเป็นบ้านที่นิยมสร้างใน จังหวัดบาหลีของประเทศอินโดนีเซียที่เป็นเขตร้อนชื้นโด่งดังมากครับเป็นสไตล์ที่มีเอกลักษณ์มีอยู่ทั่วไปในโรงแรมในบาหลีถ้าเป็นแบบดั้งเดิมนั้นเนี่ยจะสร้างด้วยไม้ทั้งหมดครับจะมีงานแกะสลักสำหรับตกแต่งแต่ในปัจจุบันเองเนี่ยได้มีการใช้คอนกรีตมากขึ้นแต่ยังคงเน้นเอกลักษณ์ที่เน้นพื้นที่โล่งมีระเบียงไม้รวมถึงทรงหลังคาเราจะเห็นสไตล์นี้ มากใน อาจจะเป็นแบบแถวแถวภาคเหนือ ผมเคยไปภาคเหนือแล้วก็เห็นบ้านเนี่ยเขาสร้างแบบสไตล์บาหลีกันเยอะเลยฮะ อันนี้เป็นในส่วนของบ้านทรงสไตล์บาหลีครับ จะเห็นได้ว่าอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นตาแล้วก็ไม่ค่อยชินตาในบ้านเราสักเท่าไหร่ครับ แต่ผมเชื่อว่าทรงและก็รูปแบบสไตล์บ้านที่มีโอกาสได้มานำเสนอให้คุณผู้ฟังดูในเบรกแรกเนี่ยก็น่าจะถูกใจคุณผู้ฟังอยู่มากพอสมควรนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ศึกษาแล้วว่าเอ๊ะวันนี้เราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยเราจะเลือกแบบบ้านแบบไหนดี เราจะเลือกโครงสร้างแบบไหนดีให้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่เราอยากได้ แล้วก็กับในส่วนของคนที่จะอยู่อาศัยแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของชีวิตต่างๆ ด้วย เห็นแล้วนี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะแบบ ชอบแล้วก็ รักความเป็นสไตล์ของแต่ละคนแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะครับ ช่วงเวลาของบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio เดี๋ยวช่วงหน้านี่ยังมีรูปแบบบ้านที่อาจจะพอจะเห็นได้บ้างในประเทศไทยครับ แต่อาจจะไม่ได้มีอยู่มากนักครับ แต่ตอนนี้เองต้องขอบคุณกับโครงการกาญจนทรัพย์ครับ กาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม กาญจนทรัพย์นาหม่อม และกาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรซ์ในช่วงรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ด้วยครับ
บ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ฉลองเปิดเฟสใหม่ โซนหน้า บ้านเดี่ยวชั้นเดียว และบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นรับโปรโมชั่นสุดพิเศษ จองเพียง 5,000 บาท ฟรีโอน ฟรีจำนอง ฟรีเฟอร์มูลค่าสูงสุดถึง 500,000 บาท ทำเลศักยภาพเดินทางสะดวกอีกหนึ่งโครงการจากบ้านกาญจนทรัพย์ โครงการกาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรซ์พิเศษ ราคา presale เริ่มต้นเพียง 4.29 ล้านบาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook กาญจนทรัพย์หรือโทร 0896106686 บ้านดีหาดใหญ่ หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวใกล้เมือง ลงตัวทุกไลฟ์สไตล์ สอบถามเพิ่มเติม 089-610-6686
ขอบคุณช่วงเวลาของบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio โดยโครงการกาญจนทรัพย์แกลนท่าข้ามนะครับในช่วงเวลาของรายการเนี่ยให้การสนับสนุนรายการมาโดยตลอดนะครับในชั่วโมงนี้กลับมาอยู่กับผมดีเจหนึ่งต่อนะครับในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio คุณผู้ฟังครับเรียกว่าเต็มอิ่มนะวันนี้เนี่ยกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับนั่นก็คือเลือกแบบบ้านปี65กับแบบบ้านยอดฮิตในประเทศไทยมาฝากคุณผู้ฟังกันว่าเขามีแบบใดบ้างครับ มาต่อกันที่ แบบบ้านอีก3แบบที่ผมเลือกมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงของเบรกนี้ครับพาไปรู้จักแบบบ้านที่เรียกว่าสไตล์ European นะครับสไตล์ European เป็นแบบใดครับเป็นแบบนี้ฮะ สไตล์ European จะเป็นแบบนี้ฮะคุณผู้ฟังครับสไตล์ European เนี่ยถือว่าเป็นแบบบ้านที่มาแบบแนวหรู มีความคลาสสิก สะท้อนถึงศิลปะวัฒนธรรมของประเทศแถบยุโรปนะครับอาจจะได้เห็นตามพระราชวังที่ดีไซน์เรียบหรูสง่างามมีความ เด่น แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าเป็นการเล่นระดับของการสร้างด้านหน้านะครับด้านหน้านี่จะมีจั่วมีระเบียงครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์นี้เนี่ยวัสดุจะเน้นใช้เป็นไม้และก็หิน โทนสีเนี่ยจะออกไปทางโทนสีแบบสว่างครับมักจะนำมาผสมผสานกับหลายๆสไตล์อาทิ modern แบบสไตล์ European ในประเทศไทยก็จะนำสไตล์ European มาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างเพื่อสื่อถึงความเรียบหรูด้วยเหมือนกันนะครับในปัจจุบันเองเนี่ย จากสไตล์ European ที่ได้รับความนิยมเนี่ย ไปทางฟากของ แบบอเมริกันนะครับ เรียกสไตล์นี้ว่า สไตล์แบบ American country ครับ พูดถึงความดั้งเดิมเนี่ยเป็นสไตล์ American country เนี่ยคือถือว่า ในส่วนของบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นในส่วนของทรงที่เป็น ลักษณะประมาณนี้คุณผู้ฟังครับมันจะมี2แบบบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นสไตล์ American country ที่เป็นทรงแบบนี้ครับอันนี้คือแบบแรกครับก็จะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ที่เป็นแบบนี้นะฮะ แบบที่จะได้เห็นในบ้านเราเยอะหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะไปในส่วนของจะเป็นรูปแบบที่มีการผสมผสานใหม่ เรียกว่าเป็นการผสมผสานใหม่ จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ครับถ้าเป็นแบบแรกไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่จะเห็นแบบประมาณนี้เป็นหลักนะครับในบ้านเราเนี่ย ถามว่าทำไมในประเทศไทยได้รับ ความนิยมประมาณนี้เขาบอกว่าสไตล์แบบ American country เนี่ยเป็นบ้านพักตากอากาศมักจะเห็นส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นของคนต่างชาตินะครับมาเน้นสร้างในบ้านเรา มาอยู่ชมวิวจากธรรมชาติตัวบ้านมีระเบียง มีชานบ้านไว้สำหรับนั่งเล่นทำกิจกรรม แบบ semi outdoor ก็เยอะอยู่ส่วนมากนี่จะใช้ไม้ แล้วก็มักจะใช้สีอ่อนๆตกแต่งด้วยดอกไม้ ลักษณะเด่นอีกอย่างก็คือจะมี หน้าจั่วครับที่คุณผู้ฟังเห็นเนี่ยเป็นหน้าจั่วเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็หน้าต่างก็จะทำด้วยไม้นะครับเห็นไหมฮะส่วนมากเนี่ยหลังคาก็มักจะมีห้องใต้หลังคาสำหรับเก็บของหรือว่าให้เด็กๆได้ใช้พื้นที่เราจะเห็นในภาพยนตร์ ต่างประเทศบ่อยครั้งครับ ปัจจุบันเองเนี่ยมีการนำสไตล์ American country เนี่ยมาสร้างเยอะพอสมควรนะครับในบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะในจังหวัดที่มีพื้นที่ท่องเที่ยว เพราะว่าได้รับความนิยมอาจจะปล่อยให้เช่าหรือว่าเป็นปล่อยให้ ขายต่อนะครับแต่ส่วนมากจะเช่าครับเอาผมบอกเลยถ้าไปสมุยเนี่ยจะเจอสไตล์ American country เยอะมากครับเห็นบ่อยเลยแต่ก็มีการปรับโครงสร้างเป็นซีเมนต์ซะเป็นส่วนใหญ่นะในบ้านเราเนี่ยทั้งนี้เพื่อให้มันรองรับกับความแข็งแรงมันอยู่พื้นที่ใกล้ทะเลด้วยครับแล้วก็นิยมสร้างในบ้านเราเยอะมาก มาที่บ้านที่กำลังจะเป็นที่ต้องการของท้องตลาดและก็กำลังจะได้รับความนิยมสูงสุดในบ้านเรา ชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้ครับหันไปทางไหนหลายๆคนก็ต้องพูดถึงโครงสร้างบ้านในรูปแบบนี้ครับหรือที่เรียกโครงสร้างนี้ว่านอร์ดิกครับทำไมบ้านนอร์ดิกถึงกำลังได้รับความนิยมในบ้านเราบ้านนอร์ดิกในแนวสไตล์ผสมผสานกำลังเป็นที่นิยมของคนในประเทศไทยอย่างเยอะมากเลยครับจากหลายๆทั่วทุกภูมิภาคมีการจัดอันดับจากเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์เหมือนกันนะครับพูดถึงว่าบ้านแนวนอร์ดิกเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีต้นกำเนิดอยู่ในคาบสมุทร สแกนดิเนเวียเนี่ยหรือว่าแถบประเทศนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์ซึ่งเป็นเมืองหนาวครับและก็ได้รับแสงอาทิตย์เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นการออกแบบบ้านของเขาหรือว่าชาวคาบสมุทรแห่งนี้เนี่ยก็เลยต้องการบ้านที่ต้องการแสงอาทิตย์เข้าถึงและก็ง่าย เกิดความเป็นประโยชน์มากที่สุดแต่รูปแบบเขาโดดเด่นมากเลยครับทั้งรูปทรงจั่วแหลมใช้กระจกเป็นส่วนประกอบเพื่อนำแสงสว่างจากธรรมชาติเข้าสู่อาคารได้มากครับและก็จุดเด่นของสไตล์นอร์ดิกเนี่ยคุณผู้ฟังครับคือการใช้สีธรรมชาติเป็นส่วนประกอบของไม้ต่างๆเพื่อให้เกิดความผ่อนคลายด้วยเหตุนี้ครับบ้านเราเราก็เห็นกันอยู่ว่าปัจจุบันเองเนี่ยต้นไม้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามา มีองค์ประกอบกับบ้านเยอะนะสวนหรือว่าต่างๆแบบนี้ครับหรือว่ามีอิทธิพลต่อคนใช้ชีวิตเยอะเหมือนกันนะครับรูปแบบของสไตล์นอร์ดิกที่ผมนำเสนอให้ดูเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่ นิยมสูงสุดอยู่ตลอดเลยก็ว่าได้ครับณชั่วโมงนี้เองเนี่ยในประเทศไทยบ้านแบบสไตล์นอร์ดิกเองเนี่ยก็กำลังเป็นที่ต้องการและก็เป็นที่นิยมอย่างสูงในประเทศไทยเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของบ้านแบบสไตล์นอร์ดิกครับเขาบอกว่าปี 65 เองเนี่ยถ้าโครงการใดเกิดขึ้นเป็นแบบสไตล์นอร์ดิกเนี่ยก็อาจจะเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบันครับ มาปิดท้ายกันที่อันดับที่ 10 ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเช่นเดียวกันในรูปแบบบ้านที่หลายๆคนอาจจะ พอจะผ่านตามมาบ้างแล้วหรือว่าอาจจะเคยเห็นจาก ในภาพยนตร์หรือว่าอาจจะเป็นในแบบซีรีส์ครับคุณผู้ฟังน่าจะคุ้นตากันดีปัจจุบันเองได้รับความนิยมในการสร้างในสไตล์นี้เนี่ยมาเป็นร้านค้าคาเฟ่หรือว่าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ถามว่าทำไมถึงได้รับความนิยมแล้วก็เป็นสไตล์ที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเหมือนกันนะในหาดใหญ่เองนี่ผมเห็นหลายๆโครงการนี้เขาก็เริ่มสร้างแบบสไตล์นี้เรียกว่าสไตล์มินิมอลครับสไตล์มินิมอลเนี่ยก็จะมีแบบหลักๆเป็น2แบบหนึ่งก็คือการออกแบบที่เรียบง่ายน้อยแต่ด้วยน้อย แต่มากด้วยฟังก์ชันการใช้งานไม่นิยมความยุ่งเหยิงลวดลายใช้สีอ่อนๆนิยมแบบสีขาวสีครีมสีเบจสีเทาเป็นต้นผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำว่าการตกแต่งสไตล์มินิมอลเนี่ยจะเน้นสี ให้พื้นที่โล่งประมาณ 60% เฟอร์นิเจอร์แล้วก็การตกแต่งเพียง 40% เท่านั้นนะครับแต่ในความเป็นมินิมอลเนี่ยจะมีการแตกสาขาไปอีกหลากหลายเช่นมินิมอลแบบญี่ปุ่นหรือว่ามูจิครับแล้วก็มินิมอล loft มินิมอลแบบ tropical แต่ยังอยู่บนพื้นฐานความเป็นมินิมอลครับจะมีความแตกต่างกันอยู่2แบบให้คุณผู้ฟังดูว่าจะแตกต่างกันอยู่2แบบนะครับมินิมอลแบบแรกที่ผมให้ดูแล้วก็มินิมอลแบบนี้ฮะจะเป็นอีกหนึ่งมินิมอลที่ได้รับความนิยมในบ้านเรา ก็มีอยู่บ้างครับแต่ไม่มากแต่จะเป็นแบบแรกจะเป็นส่วนใหญ่ที่นำมาสร้างแล้วก็มาเปลี่ยนรูปแบบส่วนใหญ่จะเป็นคาเฟ่อะไรประมาณนี้ครับจะเป็นส่วนใหญ่10 รูปแบบ10 สไตล์ครับบ้านที่แน่นอนว่าปีนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นที่ต้องการและก็ มีความนิยมต่อท้องตลาดในบ้านเราในประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้คุณผู้ฟังก็ต้องเลือกครับว่าเราจะชอบบ้านแบบไหนมากกว่ากันในรูปแบบของการ สร้างบ้านครับ แบบบ้านปี65แบบไหนมาแรงแบบไหนได้รับความนิยมฟังได้ในรายการBANDEE HATYAI by Smart Radio วันนี้เต็มอิ่มเลยครับนำมาฝากคุณผู้ฟังกันตั้งแต่เริ่มต้นรายการเป็นต้นมาครับขอบคุณกับโครงการกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้ามโครงการที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยอย่างลงตัว สอบถามเพิ่มเติมที่โครงการเลยครับวันนี้เนี่ย เพิ่มเติมรายละเอียดได้เลยโทรเลยครับเบอร์โครงการเนี่ยโทรได้เลย 0896106686 ให้คำปรึกษาได้ใครอยากได้คำปรึกษาเกี่ยวเรื่องการสร้างบ้านในรูปแบบแล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆที่มาลงตัวกับคุณหรือว่าอยากจะได้บ้านในทุกโครงการของกาญจนทรัพย์ 0896106686 บอกเลยว่าฟังมาจาก Smart 104สงขลา เขามีสิทธิประโยชน์ดีๆมอบให้ทันทีนะครับ ขอบคุณการติดตามรายการBANDEE HATYAI by Smart Radio วันนี้ครับ กลับมาเจอกันได้ใหม่ในรายการBANDEE HATYAI by Smart Radio วันพฤหัสบดีครับ 11 โมงถึงเที่ยงวันครับที่ Smart 104สงขลาผลิตรายการโดยบริษัท Smartbomb จำกัดร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับสนใจสื่อโฆษณาในรายการสอบถามเพิ่มเติมโทร 0916426535 Line @smart104 ก็ได้ครับขอบคุณการติดตามรายการตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเจอกับดีเจหนึ่งได้ใหม่วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วครับทิ้งท้ายไว้ด้วยบทเพลงนี้แล้วกันเนาะหนึ่งเพลง พิเศษให้คุณผู้ฟังแล้วกันนะครับ BANDEE HATYAI by Smart Radio ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ